คิดอยาก ซื้อมาจ้ะ นี่ สี่ตัว สี่ตัวหนึ่งร้อยโครนนะคะ หนึ่งร้อยโครนกับสิประมาณสาม สามร้อยกว่าบาทจ้ะโอ้ยน้ำมันพันหอนอยู่พี่น้อง เจ้าของ เฮ็ดเองบ่ได้กะซื้อกินเนาะจ้ะ ทอดปลาทูเค็มกินกับข้าวเหนียวอะจ้ามื้อนี้ บ่ใส่น้ำมันหลายดอกนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนจัดจานเลยเนาะจ้ะเนาะ
Om den där papper. Har du bajsat nu så jag får
Jag väntar med det tills det extra det funkar. Det luktar fisk.
Fisk.
Det luktar fisk. Fisk.
Fish.
สวัสดีจ้า มามาจ้า มื้อนี้พัดกะ ได้แนวมาสู่กินอีกละจ้า ได้อัน ก้อยเห็ด โอ้ย พัดได้ก้อยเห็ดมาจ้า กับทอดปลาทู ปลาทูเค็มจ้า ปลาทูหอม ทอดปลาทูหอม ทอดปลาทูเค็มแล้วก็เครื่องจ้ะ เครื่องอันผักไอ ผัด ผัดหอมผัด พริกสดเนาะจ้ะผัดแล้วก็เอามาราดแล้วก็เดี๋ยวบีบบักนาวใส่เนาะจ้ะมามาจ้ามากินข้าวนำกัน บ่ได้มาพ้อพี่พ้อน้องบ่ได้มาทักทายเลยจ้ะ อ่าก่อนที่สิไปกินพัดกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พัดนำเด้อจ้าเพื่อจะเป็นกำลังใจแล้วก็ บ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพัดเนาะจ้าพัดจะพยายามพัฒนาขึ้นเด้อจ้าเด้อจังใดก็แนะนำเข้ามาได้เด้อจ้ะมาจ้ามากินข้าวนำกันเลยเว้าหลาย นี่ล่ะ น้ำมันกัดนี่แหละพอ จุ่ม บักนาวบีบจ้ะ อืม น้ำลายแตกพี่น้อง มามาจ้ะ ปลาทูเค็มข้าวเหนียว ปลาทูเค็มสั่งเพิ่นเนาะจ้ะ คนที่เพิ่นขายในสวีเดนนี่ล่ะ สี่โตปลาทูเค็มสี่โตหนึ่งร้อยคน ซื้อกิน แล้วก็ปลาทูปลาทูธรรมดาปลาทูหนึ่ง สามโตร้อยคนจ้ะ อืม อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บ อันนี้ก้อยเห็ดจ้ะก้อยเห็ดดำ อืม นัว มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวนำกัน ปลาทู กินข้าวเหนียวกับปลาทูเค็มมื้อนี้ แซ่บคักจ้ะ ผักกับกับบ่มี ผัดบ่มีผักหอมหัวแดงเนาะจ้ะ ใส่หอมหัวใหญ่ แซ่บคักพี่น้อง บ่ได้กินโดนคักละเด้นี่ เฮ็ดเองบ่เป็นก็ซื้อแล้วเนาะจ้ะ คุยคำยังไง คนที่เพิ่นอยู่สวีเดนนี่แหละจ้ะเพิ่นเฮ็ดขาย แซ่บ แครอทหน่อย ลืมบักแตงในตู้เย็นพี่น้อง ขอเทศ คิดพ้อแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวดำนาเนาะปลาทูเค็มโอ้ย อืม อืม แซ่บคักแล้วจ้ะเนี่ย สุดยอดอาหารแล้ว ข้าวยังห่อนๆอยู่พี่น้อง เว้าสู่ฟังพี่น้อง อัน หมู่บ้านเนี่ย วันพ่อสวีเดนเนาะ แล้วก็วันเกิดสามีนำไปกินข้าวข้างนอก ไปลองกินอันสเต็กเนื้อมูส เนื้อมูส โอ้ยคอแข็งเบิดมื้อเบิดคืนฮอดแต่บ่เป็นตาอยู่พี่น้อง <laughs> บ่ได้ ได้ปลาทูเค็มลืมก้อยเห็ดเลย หั่นหอมหั่นกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดเนาะจ้ะ ผัด คั่วน้ำมัน ปิ้นมัน อยากห่อใบตองปิ้งพุ่นละพี่น้อง ซาใจ โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องจาน อืมอืมอืม มื้ออื่นก็สิห่อไปกินข้าวเที่ยงล่ะพี่น้องเอ้ย พริกก็บ่เผ็ด บักเขือเทศ ฮัลโหล ขอโทษขออภัยจ้ะ <laughs> แม่ยาเพิ่นเอาผักชีมาให้ <laughs> ผักชี เพิ่นบ่กิน ข้าวเข่าขาด หืม แมวก็กวนพ่อแมวพี่น้องบ้านเอา อืม อยากนำแมวพี่น้อง อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง นี่ก็สิห่อไปกินข้าวมื้ออื่น ปลาทูเค็มแซ่บแซ่บพี่น้อง จั่งใดกะพัดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้พัดนำเด้อจ้าเด้อมื้อนี้พัดก็ลาไปละจ้า